ยังอยู่ในส่วนของ อ่า modeling นะตัว modeling ที่เป็นตัว solid นะครับ ก็อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่า move object หลายท่านคุ้นเคยกับ move object กันอยู่แล้ว ถามว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ ในรุ่น สองสองหนึ่งสอง นี้อย่างแรกเลยเมื่อเราใช้ move object นะครับ และเลือกเป็น type แบบ C S I S preview เนี่ยหมายถึงว่าเวลาที่เรา move ปุ๊บเนี่ยเรามักจะเห็น datum preview เกิดขึ้น นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมัน บอกตามตรงคือมันถ้าเป็นส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบเกะกะนิดนึงบอกผมบางครั้งผมไม่ค่อยอยากให้มันโชว์เพราะว่าบางครั้งมัน เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะมันอะไรครับมันไปมองว่าถ้า move ชิ้นงานตัวเนี้ยมันจะต้องเอาเขาเรียกว่า ตัวดั้งเดิมไปด้วยสเก็ตมี datum เงี้ยมันจะโชว์ขึ้นมาหมดเลยเวลาเรา move นะครับ ฉะนั้นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันแทนที่เจ้าการ preview datum เหมือนในรูปที่เราเห็นนะครับ datum สีเขียวๆเนี่ย ปิดไปเลย นะครับไม่ต้องโชว์แต่ยังคง move ได้อยู่นะครับยังคง move ได้อยู่ปกติเลยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีเรื่องของ reference นะเพิ่ม option ในเรื่อง reference อ้างอิงกับ drawing เลย บางครั้งเรามีการกำหนดจุดเรียกว่าจุด C S I S ใน drawing sheet นะครับเราทำจุด C S I S ใน drawing sheet แล้วเราต้องการ move โดยปกติเราจะอ้างอิงจาก ดับเบิลยู ซี เอส ถูกไหมครับ เรา move object นะอ้างอิงจาก ดับเบิลยู ซี เอส อ้างอิงจาก absolute เราเพิ่มจุดอ้างอิงจาก drawing sheet ก็ได้นะครับ แต่เงื่อนไขคุณต้องมี C S I S ที่ da ที่ drawing sheet ก่อน แล้ว นะครับถึงจะ move object ในหน้าของ drafting ได้นะครับ โดยปกติถ้าเรา move ในหน้าของ modeling เราก็อ้างอิงจาก ดับเบิลยู ซี เอส อยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะไป move ใน drawing ที่เป็นกระดาษ สอง ดี เนี่ยแน่นอนมัน move ได้แต่ x y ถูกไหมฉะนั้นเราจะต้องอ้างอิงจาก drawing sheet C S I S ขึ้นมานะเพราะว่าอ้างอิงจาก ดับเบิลยู ซี เอส ไม่ได้แล้ว เพราะมันอยู่คนละหน้ากันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ